สวัสดีครับพี่ชื่อสารพงศ์นะครับชื่อเล่นชื่อเอสนะครับเป็นผู้บริหารทางด้านทรัพยากรบุคคลนะครับเริ่มต้นอาชีพการเป็น HR เนี่ยตั้งแต่ปี 1997 นะครับปัจจุบันก็ประสบการณ์ประมาณ 22-23 ปีนะครับทำงานในบริษัทส่วนใหญ่ก็จะเป็นบริษัทข้ามชาตินะครับแล้วก็บริษัทไทยในบริษัทขนาดใหญ่สำหรับเนื้อหานะครับก็จะเป็นเรื่องของการสร้างวัฒนธรรมองค์กรนะครับโดยเริ่มต้นตั้งแต่นะครับว่าทำไมเราต้องสร้างวัฒนธรรมองค์กรให้เกิดขึ้นในองค์กรนะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับว่าวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยมีผลต่อความสำเร็จของธุรกิจนะครับที่เราทำอยู่นะครับหรือมีผลต่อความสำเร็จของทีมที่เรานำอยู่นะครับหรือมีผลต่อ การอยู่รอดขององค์กรในยุคหนึ่งไปสู่อีกยุคหนึ่งและหลังจากนั้นนะครับในเนื้อหาเนี่ยก็ยังพูดถึงเรื่องวัฒนธรรมองค์กรในความเข้าใจเชิงลึกเนี่ยมันหมายถึงอะไรนะครับให้คนที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องทั้งโดยตรงและโดยอ้อมเนี่ยมีความเข้าใจที่ถูกต้องกับเรื่องวัฒนธรรมองค์กรมากขึ้นนะครับแล้วสามารถที่จะเอาไปปฏิบัติได้จริงนะครับและถัดมาเนี่ยก็จะพูดถึง how นะครับว่าวิธีการที่จะสร้างวัฒนธรรมองค์กรนะครับให้สอดคล้องไปกับเป้าหมายของธุรกิจ นะครับการที่จะรักษาวัฒนธรรมองค์กรให้เกิดขึ้นเนี่ยทำได้ยังไงนะครับ และช่วงท้ายก็จะมีการแนะนำถึงตัวอย่างของวัฒนธรรมองค์กรในธุรกิจ หลายๆธุรกิจให้ผู้เรียนได้พอเห็นภาพการสร้างวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยจริงๆแล้ว เราจะเห็นได้ว่าปัจจุบันนี้ ถ้าเป็นเรื่องปัญหาหลักในองค์กรที่เราเจอกันทุกวันนี้ก็คือเรื่องของการอัตราการลาออกของพนักงานซึ่งสาเหตุส่วนใหญ่ของการลาออกของพนักงานเนี่ยก็คือเรื่องของ engagement นะครับการสร้างวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยผลลัพธ์โดยตรง ที่จะเกิดขึ้นเนี่ย ก็คือเรื่องของการสร้าง engagement นะครับซึ่งมาจากการสร้าง employee experience นะครับและอันที่หนึ่งที่เราจะเห็นผลได้ชัดเจนเลยเนี่ยก็คือเรื่องของการสร้าง engagement ที่มีผลกับ turnover rate ของพนักงานนะครับและท้ายที่สุดการแก้ปัญหาในเรื่องของผลลัพธ์ทางธุรกิจก็จะดีขึ้นในท้ายที่สุดนะครับผลลัพธ์ของทีมที่เรานำอยู่ก็จะดีขึ้นนะครับด้วยการสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดีนะครับจากการสร้างความเชื่อที่ถูกต้องในทีมแน่นอนครับว่าหลักสูตรนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับหัวหน้างานนะครับผู้จัดการนะครับหรือผู้บริหารงานนะครับที่เริ่มต้นที่ต้องนำทีมงานเริ่มต้นที่จะมีลูกน้องเมื่อใดก็ตามที่เรามีลูกน้องเนี่ยมากกว่า2คน3คนหรือเป็นทีมงานที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยมีผลต่อความสำเร็จของทีม นะครับและกลุ่มที่2นะครับที่ควรมาทำความเข้าใจนึงก็คือกลุ่มน้องที่ทำงานทางด้านงาน HR โดยเฉพาะกลุ่มที่เป็น Specialist ทางด้าน Organization Development นะครับก็สามารถที่จะนำเทคนิคบางอย่างเนี่ยเอาไปใช้ได้ในการ build organization culture ได้ไฮไลท์เด่นๆเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องของการที่เราสามารถที่จะบอกได้ว่าวัฒนธรรมองค์กรของเราเนี่ยที่เราอยู่ในปัจจุบันนี้องค์กรของเราเนี่ยมีรูปแบบวัฒนธรรมองค์กรใน framework แบบไหนนะครับแล้วก็ตัวอย่างจริงนะครับเบื้องหลังเบื้องลึกของอย่างเช่น Starbucks นะครับหรือ Netflix นะครับบริษัทเหล่านี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นธุรกิจที่เราเห็นได้ทั่วไปนะครับแต่ว่า เรามาดูกันว่าท้ายที่สุดทำยังไงถึง Starbucks ถึงเติบโตแล้วก็ประสบความสำเร็จได้จนถึงปัจจุบันนี้วัฒนธรรมองค์กรมีผลยังไงกับความสำเร็จของธุรกิจในรูปแบบที่มีเป็นธุรกิจที่มีอยู่ทั่วไปนะครับขอเชิญชวนนะครับให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องในเรื่องของวัฒนธรรมองค์กรนะครับโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นตั้งแต่ผู้บริหารนะครับเป็นหัวหน้างานนะครับแล้วก็เป็น HR เองเข้ามาเรียนในหลักสูตรนี้นะครับผมเชื่อว่า ไม่มากก็น้อยนะครับมันก็จะเพิ่มความรู้ความเข้าใจนะครับและท้ายที่สุดก็จะมีเรื่องราวต่างๆที่มาแชร์ให้พวกเราเนี่ยมีความรู้ในเรื่องของ culture เนี่ยมากขึ้นอีกระดับหนึ่งนะครับก็ขอเชิญชวนให้พวกเราเนี่ยเข้ามาเรียนกันนะครับถ้าพร้อมแล้วไปกันได้เลยครับ